มันจำเป็นจะต้องลงแอปในมือถือนะคะพี่ โปรแกรมนี้ไม่ support แล้วไม่รองรับเครื่อง พี ซี เพราะอะไรอะคะ ก็เพราะว่าเขามุ่งหวังที่จะเอาอะไรในโทรศัพท์มือถือเรานั่นก็คือแอปที่เป็นแอปทางการเงินค่ะ ดังนั้นถ้ามันมีกรณีว่าจะต้องมีการโอนเงินให้ก่อนสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดาวจะมาเตือนภัยเกี่ยวกับเรื่องของมิจฉาชีพนะคะ ที่กำลังเป็นข่าว และก็เป็นประเด็นค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยในโลกโซเชียล เป็นอะไรที่เป็นปัญหาสังคม แล้วก็เป็นภัยมากเลยนะปัจจุบันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ดาวต้องขอเพื่อนเช่นเคยเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาว และก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ ดาวจะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ที่ดาวเนี่ยได้ให้คำปรึกษากับผู้ปรึกษาท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณเขาก็มาเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามันมีพฤติการแบบนี้ค่ะ เวลาที่มิจฉาชีพเนี่ยนะคะ จะไปใช้วิธีการเพื่อที่จะหลอกเราเนี่ยมันก็จะมีทั้งหลอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าบ้าง หลอกเป็นเจ้าหน้าที่กรมที่ดินบ้าง หลอกเป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์บ้าง หลอกเป็นทุกเจ้าหน้าที่เลยนะคะ แม้กระทั่งหลอกเป็นตำรวจนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็คงจะเคยเห็นข่าวแหละ แล้วก็เหมือนเคสที่ปรึกษาของดาวเนี่ยเขาก็มีความรู้และมีความเชี่ยวชาญเป็นการพิเศษเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถพลาดได้ แต่เพื่อนๆฟังอย่างนี้ก่อนนะคะว่ามิจฉาชีพเนี่ยจะใช้วิธีการเป็นขั้นเป็นตอนมาก คือยกตัวอย่างเช่น เขาจะมีกระบวนการมีสายหนึ่งสายสองสายสามเพื่อสลับให้เราเชื่อถือ ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆควรจะต้องจำไว้นะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดิน เจ้าหน้าที่การไฟฟ้า เจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือเจ้าหน้าที่อะไรก็ตามแต่เนี่ยนะคะ เขาจะไม่บอกว่าเนี่ยจะต้องมีการดาวน์โหลดโปรแกรมโน้นโปรแกรมนี้ลงมาในเครื่องค่ะ เพื่อนๆมองภาพตามนะคะว่าทำไมอ่ะมันจะต้องใช้มือถือของเราเท่านั้น นั่นแหละค่ะ เป็นข้อที่น่าสงสัยเลย ถ้าหากว่ามันเป็นกรณีที่มีการคืนเงินโน่นนี่จริงๆ เรา activate ที่เว็บไซต์ก็ได้นี่ activate ที่โน่นที่นี่ก็ได้นี่ แต่ส่วนมากแล้วเขาจะบอกโดยข้อความว่ามันจำเป็นจะต้องลงแอปในมือถือนะคะพี่ โปรแกรมนี้ไม่ support แล้วไม่รองรับเครื่อง พี ซี เพราะอะไรอะคะก็เพราะว่าเขามุ่งหวังที่จะเอาอะไรในโทรศัพท์มือถือเรานั่นก็คือแอปที่เป็นแอปทางการเงินค่ะ ดังนั้นถ้ามันมีกรณีว่าจะต้องมีการโอนเงินให้ก่อน กรณีที่หลอกเป็นตำรวจ เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ต้องโอนเงินมาให้ตรวจสอบ ตรวจสอบยังไงคะ โอนเงินไปตรวจสอบ แล้วก็โอนไปตรวจสอบ ตรวจสอบยังไงก่อน เราก็สงสัย แล้วก็มีหลายคนหลงเชื่อด้วยนะคะ ดังนั้นถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันจะไม่มีการให้โอนเงินไปตรวจสอบหรอกค่ะเพราะถ้าจะตรวจสอบมันมาตรวจสอบตั้งแต่ตัวเงินตอนที่เรารับมาเลยค่ะ อันนี้กรณีที่หลอกเป็นตำรวจ กรณีที่หลอกเป็นเจ้าพนักงานที่ดิน หรือการไฟฟ้า พวกนี้ก็จะบอกว่าต้องโหลดแอปโน่นนี่ทำไมต้องโหลดแอปเราต้องคิดนะคะมีสติอย่าประมาทต้องคิดแล้วล่ะค่ะว่าทำไมจะต้องโหลดแอปแอปนี้ใช้ในคอมพิวเตอร์ไม่ได้เหรอทิ้งท้ายไปก็น่าจะรู้แล้วว่าไม่ได้ค่ะเพราะมันไม่ support ในคอมพิวเตอร์แบบนี้มันก็มีพิรุธแล้วนะคะเพื่อนๆสามารถถอนตัวได้เลยไม่ต้องไปสนใจกับเงินที่จะได้คืนค่าไฟฟ้าหมื่นหนึ่งหรือสองหมื่นเงินที่จะได้จากสำนักงานที่ดินเงินที่จะได้ภาษีคืนพวกนี้อะค่ะถ้ามันได้คืนอะเราไม่ต้องทำอะไรค่ะเราจะได้คืนเลยเช่นเหมือนดาวเนี่ยได้ภาษีคืนกรณีที่จ่ายค่าโน่นค่านี่ไปก็ได้คืนมานะคะแบบนี้เราก็ส่งเอกสารหลักฐานไปทางกรมสรรพากรแล้วดาวก็ได้เงินคืนเข้าบัญชีไม่เห็นจำเป็นจะต้องมีการโอนเงินไปเพื่อที่จะไปให้เขาดูแล้วค่อยโอนกลับมาเพื่ออะไรกันล่ะคะอันนี้ข้อต่อมาที่เจอกันนะคะแล้วก็ต้องมีสติซึ่งไอ้กรณีที่เป็นแบบหลอกเป็นเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยนะคะมันก็จะเวอร์วังอลังการมากๆเลยนะคะก็คือมีบัตรข้าราชการมีบัตรโน่นบัตรนี่มาแสดงแบบโอ้โหแสดงความบริสุทธิ์ใจผมขออนุญาตส่งบัตรข้าราชการหรือส่งบัตรเจ้าพนักงานของผมให้ดูเลยนะครับมันไม่มีใครให้ดูหรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลไม่มีใครอยากเอามาเปิดเผยดังนั้นถ้าเราไม่ได้ไปทำธุรกรรมที่การไฟฟ้าที่ทำการของเขาที่ทำการสำนักงานที่ดินที่ทำการสำนักงานตำรวจเราไม่ได้ไปไอ้ที่ที่ดาวพูดมาทั้งหมดนั้นถ้ามันเป็นกรณีทางโทรศัพท์เป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่มันจะเป็นถูกต้องโดยชอบมันก็น่าจะต้องเป็นแก๊ง call center หรือผู้ที่ประกอบอาชีพเป็นมิจฉาชีพเป็นอาชีพนี่แหละค่ะในการทำซึ่งเคสที่ดาวเล่าให้ฟังก็โดนกรณีไฟฟ้าค่ะการไฟฟ้าก็จะมีการโทรติดต่อเข้ามามีการเปลี่ยนหม้อแปลงวันนั้นเนี่ยเคสที่มาปรึกษากับดาวที่เล่าให้ฟังนะคะว่าก็มีการ connect กันว่าจะมีการเปลี่ยนหม้อแปลงก็มีเจ้าหน้าที่มาเปลี่ยนหม้อแปลงจริงๆค่ะเคสนี้มีความน่าสงสารมากนะคะพอมีการเปลี่ยนหม้อแปลงไปแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ที่การไฟฟ้ามาติดต่อซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่โทรเข้ามาจริงๆค่ะแต่เป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นมิจฉาชีพก็คุยกันไปคุยกันมาก็ให้โหลดแอปพลิเคชันตัวคนที่ปรึกษาดาวเนี่ยก็ระมัดระวังนะคะก็ใช้เข้าไปในอินเทอร์เน็ตโดยเครื่องคอมพิวเตอร์สุดท้ายแล้วเนี่ยก็โดนหลอกต่อไปนะคะว่ามันจะต้องใช้ในมือถือเท่านั้นพี่ไม่งั้นมันไม่ support เขาก็เลยมาใช้ในมือถือมีการดาวน์โหลดทุกสิ่งอย่างแล้วเขาบอกว่าอย่าเพิ่งทำอะไรกับมือถือนะครับเดี๋ยวผมจะเซตโน่นนี่ให้เนี่ยแหละค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของการดูดเงิน ดังนั้นถ้าเพื่อนๆรู้สึกนะคะว่าแอปพลิเคชันหรือสิ่งที่เราจะ set up ลงไปในเครื่องนั้นมันมีการอัปโหลดขึ้นเซิร์ฟเวอร์หรืออะไรก็ตามที่เราคือเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะแต่เรารู้ว่าเอ๊ะมันมันทำไมมันจะต้องหมุนติ้วๆหรืออะไรสักอย่างเพราะเราไม่รู้พอเราไม่รู้อะค่ะเพื่อนๆไม่มั่นใจเพื่อนๆถอดซิมออกเลยค่ะ ถอดซิมออกจากมือถือ มันก็จะทำให้เงินเรายังครบอยู่ ซึ่งเคสนี้นะคะ พี่เขาก็มีสติค่ะ เขาก็เห็นท่าไม่ดี เขาก็เลยมีการถอดซิมออก ก็เลยทำให้เขาสูญหายไปเยอะค่ะ แต่ก็ไม่ถึงกับเยอะจนกระทั่งหมดทุกบัญชีนะคะอ่ะซึ่งตรงเนี้ยดาวก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะว่าถ้าจะต้องทำงานแล้วต้องโอนเงินไปก่อน ก็คงไม่ใช่นะคะ ถ้าจะต้องได้เงินคืนแล้วต้องโอนเงินไปก่อนก็คงไม่ใช่นะคะ ถ้าจะต้องได้เงินคืนแล้วต้อง set up โปรแกรมอะไรลงมาก็ตามก็คงไม่ใช่อีก ถ้าจะตรวจสอบอะไรโน่นนี่แล้วต้องโอนเงินไปให้ตรวจสอบก็คงไม่ใช่อีกนะคะ เพื่อนๆต้องมีสตินะคะ ด้วยความที่เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ มันก็มีอะไรหลายอย่างที่มันอาจจะทำให้เราคิดว่าเงิน หนึ่งหมื่น เราก็เอาเงิน หนึ่งพัน เราก็เอาเงินคืนเท่านี้เราก็เอา ก็เลยกลายเป็นช่องทางที่ทำให้มิจฉาชีพใช้ในการเข้าหาเรา ดังนั้นไม่มีอะไรได้มาง่ายๆค่ะ เพื่อนๆต้องเข้าใจว่าทุกสิ่งอย่างมันต้องแลกมาด้วยความรู้ความสามารถแล้วก็แรงกายแรงงานของเรา ดังนั้นถ้ามันไปแค่ set up โน่นนี่แล้วได้เงินมา มันคงไม่มีอยู่จริงหรอกค่ะ ดาวก็ทิ้งท้ายไว้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะว่าถ้าหากว่ามีกรณีที่มีการติดต่อมาแบบที่ดาวพูด สิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำคือโทรเข้า call center ของหน่วยงานนั้นๆโดยตรง call center ที่เป็น call center จริงๆนะคะ เช่นเหมือนเบอร์โทรศัพท์ของธนาคารเนี่ยเขาก็จะมีการบอกไว้อยู่แล้วว่าธนาคารสีเขียวก็ ศูนย์ สอง แปด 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 อะไรอย่างเงี้ย เราโทรเข้าแบบนั้นดีกว่า หรือถ้าเราไม่ชัวร์เราไปที่สำนักงานสาขาหน่วยงานนั้นๆได้เลยค่ะ อย่าประมาทหรือชะล่าใจนะคะ ทุกสิ่งอย่างพอเวลามันหายไปแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ลำบากนะคะลำบากที่จะทำใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราต้องขอให้เพื่อนนะคะ เช่นเคยเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel สงสัยอะไรคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ อยากจะรู้อะไรก็ต้องแจ้งด้านล่างนะคะ ดาวจะทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วก็อยากจะปรึกษาดาวเป็นการส่วนตัวโทรมาที่เบอร์ด้านล่าง แต่เราต้องบอกไว้อย่างนี้นะคะ ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายในการปรึกษานะคะ แล้วก็ขออนุญาตฝากเพจ Modern Law ของดาว Modern Law Academy เราต้องได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ เราถึงจะสามารถผลิตสื่อผลิตคลิปวิดีโอดีๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะ คลิปนี้ดาวต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ